สวัสดีครับชาวไซด์ก้อยทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมต้าร์ ล่าเป้าท่านนี้มาแล้วครับมาเจอทุกคนทุกวันพร้อมกับฟุตบอลวันละสามคู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้ฮะโดยตรงนี้ขอบคุณสำหรับพักยก เจ็ดสิบเจ็ด ครับขอบคุณกันทุกวันครับที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้นะฮะวันนี้สามคู่เนี่ยเลือกมาจากฟุตบอลโลกในโซนยุโรปเป็นรอบเพลย์ออฟแล้วนะครับสามคู่ในเวลาตีสองสี่สิบห้าทั้งหมดครับเดี๋ยวคู่แรกไปดูสวีเดนครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับเช็กโดยคนที่เกิดมาเจอกันมาเกมล่าสุดเนี่ยในปี สองพันสิบหก นะครับเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับสวีเดนเนี่ยชนะสองแพ้สามครับไม่ค่อยดีครับเกมล่าสุดแพ้สเปนหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับส่วนทางเช็กเนี่ยไม่มีแพ้เลยเป็นการชนะสามเสมอสองเกมล่าสุดเอาชนะเอสโตเนียมาสองประตูต่อศูนย์ครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่เขาว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับวันนี้สวีเดนแนวรับมีวิกตอร์เลนเดเลิฟครับตรงกลางเอมิลฟอสเบิร์กหน้าเป้าจะเป็นทางอเล็กซานเดอร์อิซักครับส่วนทางเช็กเนี่ยข้างหลังจะมีทางโทมัสคาลาสครับตรงกลางอันโตนินบารักหน้าเป้าจะเป็นทางมิเคลเคอร์เมนซิกครับก็ต้องบอกว่าสวีเดนนัดนี้เอาจริงนะฮะเรียกตัวดังๆมาครบเลยไม่ว่ายังใช้งานทางสลาตันไม่ได้แต่ตัวอื่นก็มากันครบมากๆนะครับแล้วก็สถิติการเล่นในบ้านอย่างโหดนะครับพวกชนะมาพวกเขาชนะมาแปดเกมติดๆเลยคิดดูแล้วกันนะครับต้องมาเจอกับเช็คที่วันนี้ขาดพาทริกชิคครับน่าจะกระทบในแนวรุกหนักแน่ๆนะฮะและเกมเยือนพวกเขาไม่ค่อยดีอยู่แล้วด้วยนะครับหกเกมหลังเนี่ยพวกเขาแพ้ซะห้านะครับเพราะฉะนั้นดูแล้ววันนี้สวีเดนเล่นในบ้านน่าจะเค้นฟอร์มเก่งออกมาได้ด้วยการเปิดบ้านเอาชนะเช็คหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับคู่ที่สองเราไปดูเวลส์ครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางออสเตรียเดี๋ยวคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นเวลส์เอาชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมครับเวลส์นะครับชนะหนึ่งเสมอสี่ครับเกมล่าสุดเสมอกับเบลเยียมมาแบบยอดเยี่ยมเลยนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งส่วนทางออสเตรียเนี่ยชนะสามแพ้สองครับ เกมล่าสุดเนี่ยเอาชนะมอลโดวามาสี่ประตูต่อหนึ่งไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามในวันนี้ครับ วันนี้เวลส์ข้างหลังจะมีทางคอนเนอร์โรเบิร์ตส์ครับตรงกลางอารอนแรมซี่จากแรนเจอร์สนะครับแล้วหน้าเป้าจะเป็นทางแกเรตเบลที่ยังไม่ได้มีส่วนร่วมกับมาดริดเลยแต่ก็ต้องเรียกมาติดทีมชาติครับสำหรับเวลครับตรงทางออสเตรียในข้างหลังจะมีทางสเตฟานไลเนอร์ครับตรงกลางมาเซลซาบิเซอร์และหน้าหน้าหน้าเป้าจะเป็นทางมาโกอานาโตวิชครับก็ต้องบอกว่าเวลส์เรียกตัวเก่งกลับมาพร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะครับแล้วก็เล่นในบ้านรายการนี้แกร่งมากๆพวกเขาแพ้เกมเดียวจากสิบเกมหลังในการเล่นในบ้านนะฮะส่วนทางออสเตรียเนี่ยมาแบบไม่ค่อยสมประกอบเท่าไหร่ครับช่วงหลังก็มีแต่ชนะทีมอ่อนๆนะฮะเกมเยือนก็แย่อยู่แล้วเป็นทุนเดิมด้วยเพราะฉะนั้นดูแล้ววันนี้เชื่อใจเจ้าบ้านเวลส์ดีกว่าแข็งแกร่งแน่นในบ้านนะฮะผมมองว่าจะเปิดบ้านเอาชนะออสเตรียได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับคู่สุดท้ายเราไปดูที่อิตาลีครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางนอร์ทมาซิโดเนียโดยคนที่เจอกันมาเกมล่าสุดต้องย้อนมาถึงปี สองพันสิบเจ็ด เสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับอิตาลีเนี่ยชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดเสมอทางไอร์แลนด์เหนือมาศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับส่วนทางนอร์ทมาซิโดเนียชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดยอดเยี่ยมนะครับเอาชนะไอซ์แลนด์สามประตูต่อหนึ่งไปดูที่ตัวผู้เล่นที่เขาว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับอิตาลีวันนี้แนวรับมีเลโอนาร์โดโบนุชีครับตรงกลางนิโคโลบาเลล่าและหน้าเป้าจะเป็นทางอันเดรียเบลลอตติครับส่วนทางนอร์ทมาซิโดเนียเนี่ยข้างหลังจะมีทางวิซา มุสลูครับตรงกลางเอลิฟเอสมาสครับเอลมาสครับและหน้าเป้าจะเป็นทางมิลานลิสตอฟสกี้ครับก็ต้องบอกว่าอิตาลีพลาดท่าตกมาพลาดเอาช่วงปลายช่วงเข้ารอบคัดเลือกนะครับต้องมาเหนื่อยในรอบเพลย์ออฟวันนี้ใส่เกียร์ห้าลุยแหลกใส่แน่นอนนะครับเล่นในบ้านเพื่อเรียกความมั่นใจของทั้งทีมและของแฟนบอลนะครับส่วนทางนอร์ทมาซิโดเนียเนี่ยพัฒนาขึ้นมาพอสมควรครับแต่ว่าวันนี้มาแบบไม่มีอะไรจะเสียครับมาแลกแน่นอนว่าวันนี้ถ้าจะมาแลกเนี่ยสู้อิตาลีไม่ได้แน่นอนครับเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกครับเรียกขวัญและกำลังใจวันนี้อิตาลีต้องทำให้ได้ครับผมว่าอิตาลีจะทำได้ด้วยการเปิดบ้านเอาชนะนอร์ทมาซิโดเนียสี่ประตูต่อหนึ่งครับสุดตาลาเป้าทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกครับสวีเดนจะเปิดบ้านเอาชนะเช็กหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับคู่ที่สองครับเวลส์จะเปิดบ้านเอาชนะออสเตรีย หนึ่งศูนย์ ครับและคู่สุดท้ายครับอิตาลีจะเปิดบ้านถล่มเอาชนะนอร์ทมาซิโดเนียสี่ประตูต่อหนึ่งวันนี้เกมเป็นเจ้าบ้านล้วนๆเลยนะฮะก็อย่าลืมกันแล้วกันนะฮะเป็นกำลังใจสำหรับทีมงานไซด์ก้อยก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับคนทำงานนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมและขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลสนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้ววันนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนครับสวัสดีครับ